ความเรียบง่าย สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่า พอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พอเพียงนี้อาจจะมีมาก อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อวันศุกร์ที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อันเป็นห้วงเวลาที่ประเทศชาติกำลังอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจที่ต่างลำบากแสนสาหัส และตกอยู่ในความมืดมนอย่างแท้จริง พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงเป็นดุจดั่งแสงประทีปส่องนำทางให้คนไทย และฉายให้เห็นถึงวิถีทางดำรงชีวิตแบบพอเพียงเรียบง่ายได้อย่างมีความสุข ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น เน้นการเลือกปฏิบัติอย่างพอประมาณ มีเหตุผล และมีการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งจำเป็นต้องมีการดำรงชีพที่มั่นคง นั่นคือต้องมีการพัฒนาอาชีพ ความเป็นอยู่ของประชาชน ให้มีกินมีอยู่อย่างพอเพียง มีความรู้มีการศึกษาอย่างถ้วนหน้า และเพื่อให้เกิดการอยู่ดีกินดี ตามอัตภาพนี้เอง ที่ได้แปลเป็นโครงการในพระราชดำริที่หลากหลาย เพื่อจุดมุ่งหมายให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ด้วยแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยต่างเน้นวิธีปฏิบัติที่ง่าย ไม่ยุ่งยากซับซ้อน และสามารถทำได้ด้วยตนเอง แนวพระราชดำริเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่ นับเป็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมของการประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาทัศนคติ และวิถีปฏิบัติของครอบครัวและชุมชนในภาคเกษตรกรรมอย่างเป็นขั้นตอน จนเกิดความเข้มแข็งมั่นคง ซึ่งมีหลักการและกรอบแนวทางปฏิบัติ สามขั้นตอน เริ่มจากขั้นพื้นฐาน เป็นแนวทางการจัดการพื้นที่เกษตรกรรมในระดับครัวเรือนสำหรับเกษตรกรที่มีที่ดินทำกินไม่มากนัก เพียง แปดถึงสิบห้า ไร่ ก็สามารถจะทำได้ โดยปลูกพืชผสมผสาน มีข้าวเป็นหลักเพื่อการบริโภคในครัวเรือน มีการขุดสระน้ำเพื่อการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ เกษตรกรสามารถผลิตอาหารสำหรับตนเองอย่างเพียงพอ จากนั้นจึงใช้เวลาที่ดินและแรงงานส่วนที่เหลือไปผลิตเพื่อขายต่อไป โครงการในพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ในขั้นตอนที่หนึ่งนั้น นับเป็นการบริหารจัดการพื้นที่เพาะปลูกและแหล่งน้ำด้วยวิธีง่ายๆ แต่ต้องอาศัยความอุตสาหะพยายามของชาวบ้านอย่างยิ่ง ทั้งนี้ ทรงเห็นว่าการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ เพื่อรองรับน้ำฝนไว้ใช้ในหน้าแล้งเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก แต่ถ้าเปลี่ยนให้แต่ละครัวเรือน สร้างสระน้ำของตัวเองเพื่อใช้ประโยชน์ จะทำให้ง่ายต่อการดำเนินการมากกว่า โดยทรงให้ทำการทดลองทฤษฎีใหม่ ณ วัดมงคลชัยพัฒนา ตำบลห้วยบง อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี ซึ่งนอกจากพื้นที่สำหรับสร้างสระน้ำ สามสิบ ส่วนแล้ว ยังมีการแบ่งเป็นพื้นที่สำหรับเพาะปลูกข้าว สามสิบ ส่วน พืชอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลยืนต้น หรือผักต่างๆ สามสิบ ส่วน และจัดเป็นพื้นที่อยู่อาศัยอีก สิบ ส่วน โดยสระน้ำของแต่ละครัวเรือน เมื่อรวมกันแล้ว ก็จะมีปริมาณเทียบเท่าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ แต่กลับเสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่า พืชผลอื่นๆ ก็สามารถเก็บขายสร้างรายได้หลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวได้อีกด้วย ช่วยให้เกษตรกรสามารถเลี้ยงตัวเองได้อย่างพอเพียง ทฤษฎีใหม่นี้ประสบผลสำเร็จอย่างมาก จนได้มีการนำไปขยายผลในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ เช่น โครงการขุดสระกักเก็บน้ำตามทฤษฎีใหม่ที่อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริ ที่ได้ดำเนินการจนประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี เพราะจากการขุดสระน้ำให้แก่ชาวบ้านที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ทำให้มีน้ำสำรองในหน้าแล้งเพื่อการเพาะปลูกพืชผัก และเป็นแหล่งน้ำเสริมสำหรับภาวะฝนทิ้งช่วงได้อย่างดี ส่งผลให้ผลผลิตข้าวจากเดิมที่เคยได้เพียง ยี่สิบ ถังต่อไร่ เพิ่มขึ้นอย่างน้อย สี่สิบ ถังต่อไร่ และมากที่สุดถึง เจ็ดสิบ ถังต่อไร่ เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรประมาณ สี่หมื่น ถึง แปดหมื่น บาทต่อครัวเรือน และยังลดค่าใช้จ่ายในการจัดหาอาหาร เนื่องจากสามารถนำน้ำมาใช้ในการปลูกพืชผักและเลี้ยงสัตว์ เพื่อเป็นแหล่งอาหารได้อย่างสมบูรณ์ตลอดปี อย่างไรก็ตาม ในการขุดสระน้ำนั้น ใช่ว่าจะขุดที่ใดก็ได้ แต่ต้องพิจารณาความเหมาะสมของพื้นที่ เช่นเป็นที่ลุ่ม พื้นดินสามารถปรับให้อุ้มน้ำได้ หรือมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่หรือขนาดกลางอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเป็นต้น เมื่อขั้นพื้นฐานมั่นคง ในการพัฒนาสู่ขั้นตอนที่สองนั้น เป็นการสนับสนุนให้เกษตรกร มีการรวมพลังกันในรูปของสหกรณ์ ร่วมกันผลิตจัดการด้านการตลาด และพัฒนาสวัสดิการของชุมชน มีการรวมตัวของธุรกิจในลักษณะเครือข่าย วิสาหกิจเพื่อสร้างประโยชน์แก่ส่วนรวม ช่วยให้เกิดความสามัคคีภายในท้องถิ่น และเตรียมความพร้อมก่อนออกไปสู่การแข่งขันภายนอก ขั้นตอนที่สาม เป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างชุมชน องค์กร และภาคธุรกิจต่างๆ ที่มีแนวคิดแบบเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้เทคโนโลยี และบทเรียนจากการพัฒนาร่วมกัน โดยล้วนมีหลักการที่แบ่งปัน ไม่เบียดเบียน และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โครงการในพระราชดำริที่ประสบผลสำเร็จมากมาย ต่างล้วนมีจุดเริ่มต้นจากการคิดเพื่อให้ทำได้ง่ายๆทั้งสิ้น แต่ผลของการปฏิบัตินั้น กลับสร้างประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ กว้างไกลให้แก่คนไทยทุกคน ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจ ในการร่วมมือกันพัฒนาประเทศ ทั้งในด้านสภาพความเป็นอยู่ และระบบนิเวศของธรรมชาติ ตลอดจนสภาพทางสังคมของชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ซึ่งความสำเร็จนี้ ล้วนเกิดจากพื้นฐานแห่งความเรียบง่ายเป็นสำคัญ และนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ให้แก่คนไทย และประเทศชาติได้ ในที่สุด ขอทรงพระเจริญ